ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สามสิบสาม จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ บริเวณพื้นที่ฝนที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล รองลงมาที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เนื่องจากอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับลมใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ